วันนี้จะมาเล่าถึงเหตุการณ์ว่าตัวเองได้รับเชิญได้รับหรือได้รับเอ่อเอ่อ คือมีคนติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะสัมภาษณ์นะคะในการลงหนังสือพิมพ์ที่เอ่อที่เอ่อที่ฟินแลนด์นี่ค่ะ เอ่อก็เอ่อหัวข้อที่สัมภาษณ์ก็คือเขาอยากจะเอ่ออยากจะรู้ความคิดเห็นหรือว่าเอ่อสอบถามประสบการณ์ของเราผู้หญิงชาวต่างชาติที่แต่งงานกับผู้ชายฟินนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็สุ่มมาคือปกติเนี่ยมีก็มีหลายๆชาติที่แต่งงานกับคนฟินที่นี่แต่หนึ่งในจำนวนที่จำนวนเยอะก็คือผู้หญิงไทยชาวไทยนะคะที่แต่งงานกับผู้ชายฟิน แล้วก็ก็เลยสุ่มมาขอผู้หญิงผู้หญิงไทยสามคนนะคะซึ่งคนหนึ่งก็คือคุณวานิศรีที่อยู่ที่เฮลซิงกิและอีกน้องคนหนึ่งจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรและตัวเองก็ได้รับเชิญเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการสัมภาษณ์ก็คือเจ้าหน้าที่จากหนังสือพิมพ์ติดต่อคือเอ่อคนที่เขียนรายการเขียน ลงหนังสือพิมพ์ก็จะติดต่อแล้วเข้ามาเพื่อที่จะ ขอสัมภาษณ์นะคะและตัวเองก็บอกว่าเออเธออาจจะจับคนไม่ถูกลักษณะว่าฉันก็ไม่ได้มีไม่ได้เป็นครูดูหรือว่าไม่ได้เป็นอะไรผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการใช้ชีวิตกับผู้ชายฟินเพียงแต่ว่าถ้าเธอจะสัมภาษณ์ฉันก็จะพูดได้เฉพาะในมุมมองของตัวเองนะคะคือเราเจอมายังไงเราก็จะพูดอย่างนั้นเราก็ถามเขาไปว่าฉันพูดเรื่องทางลบได้ไหมหรือจะพูดได้เฉพาะทางบวกก็บอกอะไรก็ได้ในความรู้สึกของเธอเองคือให้เราบอกบอกความรู้สึกรู้สึกจริงๆนะคะว่าว่าเราเจอมานี่มีลักษณะไหนทีนี้เราก็เลยสอบถามเขาไปว่าเธอมีหัวข้อไหมยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งจะถามว่าอะไรข้อที่สองข้อที่สามและทีนี้นี่นาที่เป็นคนคนคนสัมภาษณ์นี่บังเอิญเป็นว่า คือเรารู้จักกันมาก่อนเพียงแต่ว่าเราไม่เอ่อคือ คือรู้แต่หน้ารู้หน้าแล้วเคยเคยเจอกันในงานต่างๆแต่ไม่เคยได้ที่แบบทำทำลักษณะนี้ด้วยกันนะคะพอที่คุยไปคุยมานี้นะก็บอกอ๋อตอนนี้ฉันจำได้อะไรนี้ก็เลยก็เป็นอะไรที่แบบว่าตลกเหมือนกันนั่นแหละอันนี้ข้อความที่เขาส่งมาให้มันก็เป็นหัวข้อนะคะดูเสร็จแล้วรู้สึกเครียดอยู่เหมือนกันว่าเราจะต้องเหมาะคือเราจะต้องพูดไปในลักษณะไหนว่าทางบวกหรือทางลบดีนะคะที่ถ้าถ้าเผื่อว่าทางลบมากๆมันก็คงจะดูว่าลักษณะว่าอาจอาจจะไม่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 สุภาพมากนักแต่ถ้าพูด คือทางบวกมากเกินไปก็เป็นลักษณะว่าเป็นการยกยอคือมันไม่ใช่ความจริงนะคะทีนี้ก็เลยเอาเอาเอาทั้งหมดมาสรุปก็เป็นว่าตัวเองก็พูดในลักษณะว่าเราเราเราชอบคือเราใช้ชีวิตกับผู้ชายผู้ชายคนฟินนี่มีความรู้สึกยังไงนะคะก็พูดถึงว่าเขาเป็นบุคคลที่จะบอกว่าขี้เหนียวก็ไม่ใช่แต่เป็นบุคคลที่รู้จักใช้เงินนะคะแล้วเป็นคือถ้าพูดคำไหนก็เป็นคำนั้นคือพูดคือพูดแต่เรื่องที่แบบว่าเป็นไปได้นะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกันก็คือแบบเอ่อไม่ได้เอ่อหรูหราหรือไม่ได้อะไรคือตามตามคือเป็นอะไรที่เรียวมากๆนะคะแล้วก็พูดถึงเอ่ พูดถึงในลักษณะของการเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ การ เอ่อเข้าสังคมอะไรทำนองนี้คือผู้ชายฟินนี่จะจะเป็นลักษณะไหนอะไรทำนองนี้อันนี้คือประสบการณ์ที่ที่เล่าให้เขาฟังนะคะและเสร็จแล้วนี่ส่วนคนอื่นจะพูดว่ายังไงเราไม่รู้เราพูดเฉพาะเรื่องหลักๆที่คือเรื่องพื้นๆที่เรารู้มาแล้วก็เราเราก็ที่เราเราก็ฟังว่าเราก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรมากนักเพียงแต่ว่าเอาชีวิตประจำวันมาเล่าให้ฟังแค่นั้นเอง นะคะหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นี่ก็เป็น เป็นอะไรปกติที่หนังสือพิมพ์มันจะเป็นสองแบบนะคะคือแบบนึงก็คือออกมาพิมพ์พิมพ์ออกมาคือพิมพ์ออกมาทุกๆวันเขาเรียกว่า iltalehti นะคะแล้วก็ส่วนส่วนของฉบับที่เขาเขาสัมภาษณ์ไปก็คือจะเป็นลักษณะว่าอยู่ในอินเทอร์เน็ตทุกคนที่จะเข้าไปอ่านจะต้องจ่ายค่าจ่ายค่าบริการซึ่งเขาชาร์จในจากการชาร์จจากบัตรเครดิตนะคะคือแต่ละครั้งที่เข้าไปดูนี่เราต้องจ่ายเป็นเป็นเป็นแต่ละครั้งไปซึ่งหนังสือหนังสือพิมพ์ที่ได้สัมภาษณ์ตอนนั้นก็คือเป็นเกี่ยวกับ หนังสือพิมพ์ที่จ่ายทางอินเทอร์เน็ตนะคะทีนี้เนี่ยในมุมมองของตัวเองก็ไม่ได้ว่าโอเคจะเลิศเลอคือแบบไม่ใช่ว่าจะจะพิเศษหรืออะไรมากไปกว่าคนอื่นแต่ทีนี้เล่าเล่าในเรื่องของที่เราเจอมากับตัวของเราเองนะคะแล้วก็อันนั้นคือรูปภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ก็คือลงหนังสือพิมพ์ไปไปแล้วก็ แต่คนอื่นจะมุมมองยังไงอันนี้เราไม่รู้นะคะวันนี้พวกเราก็พูดถึงแล้วว่าเราการที่จะมาอยู่ประเทศฟินแลนด์เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้สามีร่ำรวยที่แบบมานั่งเลี้ยงเราแล้วก็ให้เราอยู่บ้านเฉยๆเราเป็นคนที่อยู่อยู่อยู่เฉยๆไม่ได้นะคะคือมาอยู่ก็ก็เขาก็ให้คำการสนับสนุนในการหางานทำนะคะพอได้งานเสร็จเขาก็มีให้ให้คำแนะนำแล้วก็มีการช่วยเหลือนะคะในสิ่งที่เขาทำได้อันนี้ก็คือดีที่สุดแล้วเพราะว่าในความรู้สึกของเรา ไม่ใช่ว่าเราแต่งงานกับคนฟินแล้วจะคาดหวังว่าเขาจะต้องมาเลี้ยงหรือจะให้เงินเดือนเราเพราะว่ามันการแต่งงานมันไม่ใช่การทำงานนะคะมันเป็นการอยู่ด้วยกันเป็นคู่ สามีภรรยาแล้วก็อยู่ด้วยกันในลักษณะครอบครัวอะไรที่ช่วยกันได้แล้วก็ช่วยกันและเกื้อหนุนซึ่งกันและกันอันนี้แค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นผู้ที่แบบร่ำรวยที่แบบว่าเออ เออ รู้อะไรทำนองนี้อันนี้คือไม่ไม่ไม่ใช่ความรู้สึกของตัวเองตัวเองก็แค่อยู่อยู่คือให้อยู่ได้นะคะมีมีเงินใช้ใช้จ่ายคือใช้ชีวิตได้อย่างตามปกติเหมือนคนทั่วๆไปแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วก็คืออันนั้นคือคือจุดมุ่งหมายนะแต่แต่บุคคลมันคือความคิดความอ่านไม่เหมือนกันนะคะบางคนมาก็อาจจะคิดว่าโอเคอันนี้คือมานี่เพื่อจะได้เงินเดือนอะไรเอ่อเพื่อที่ตัวเองจะได้ไปใช้สอยทางอื่นมันนั้นมันมันบางคนมันก็ทำได้แต่มันไม่ใช่ได้ทุกคนนะคะอันนี้คือคือเล่าแค่ประสบการณ์ที่ตัวเองได้รับ เชิญให้ไปสัมภาษณ์ลงหนังสือพิมพ์ให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ